สวัสดีครับมาต้มมาม่าคือเก่ากับไข่ทอด กับข้าวเหนียวร้อนๆ ร้อนคักบ่ อายทวดๆ บ่ค่อยหิวดอกมื้อนี้ เพิ่งแต่ พาเมียไปหาหมอมา แมวกัดขา ฉีดยาสองเข็ม เทิงกัดเทิงข่วน รวมแล้ว สิบแผล รวมแล้วก็สิสิบแผลพอดีนะแม่เนาะมาเด้อกินข้าวนำกันกินต้มมาม่า โอ้ร้อน ข้าวเหนียวอุ่นใหม่ครับยังร้อนเลย ฝากขอบคุญขอบคุณพี่น้องเด้อที่กดติดตามกดไลก์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้ออย่าทิ้งอย่าขว้างกัน บ่ค่อยได้ออกคลิปดอกแต่ก็สิค่อยค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ร้อนทอดไข่ก็ร้อน โอ้โห เห็นบ่อายทวดๆ
อืม
อื้อหือ
คือบ่ได้กากหมู
โอ้ โหไข่ก็ร้อนข้าวเหนียวร้อน
อืม
กับหมู
ที่ใช้ตะไคร้
แมวกัดเมื่อคืนพี่น้องตอนเที่ยงคืน มันห่วงเจ้าของ ไปอุ้มแต่น้องหลาย ตัวพี่มันกัด รวมแล้วได้สิบแผลพอดี หมอจัดไปสองเข็ม มาม่ารสนี้คือ ไม่เปรี้ยวอะ
ไม่รู้ว่ามาฮอที่ไหนบ่ได้ดู
ไม่ใช่เด้เนี่ย กินแปลกๆแล้ว
ห่อสีเงินหรือเปล่า
ไม่ใช่รสเปรี้ยวเด้เนี่ย รู้ป่ะ อืมมันรสชาติเลย
บ่แม่นรสบ่แม่นรสต้มยำใช่ไหม
อืม ความจริงกินแต่รสต้มยำ
เขาก็บ่ได้ดูว่ารสไหน
อืม
แม่นแต่มันหมดแล้วอะ
โอ้เสียรสชาติเลยว่ะ
ที่แกมาไว้ไว้
อ้าว ทำไมเหล็กมันคนละไซส์กันล่ะ
สามนิ้วไม่ใช่เนี่ย
คนละขนาดเลย
ก็สามนิ้วไม่ใช่เนี่ย
ไม่รู้แต่ว่า อันเนี้ยลองเอาอันที่แกของมันเก่ามันอะสอดยังใส่ได้สบายสบายยังเหลืออีกนะ
อืมแกก็บอกว่าสามนิ้ว ก็ไปซื้อเขาว่าสามนิ้ว
แกก็เลยบอกว่าเอาก็ให้ตะขบมาดูแล้วทำไมถึงซื้อผิดอีก
นั่น
ก็เพิ่นว่าจังนั้นน่ะ
สามนิ้วก็ไปซื้อสามนิ้วเจ้าของร้านเขาเอาให้สามนิ้ว
แล้วก็เลยไม่รู้อ่ะแต่ว่ามันผิดไซส์อ่ะ
จะค่อยไปดู
แล้วมันแล้วมันจะบาท
เก้าร้อยห้าสิบ
ฮะ
เก้าร้อยห้าสิบ
เอาไว้ห้าสิบ ต้องไปวัดดูอันเก่าว่ามัน
คือบ่ให้กบคุยกับเพิ่นเอง
ฮะ
คือบ่ให้กบคุยกับเพิ่นเอง เอาโทรศัพท์น่ะมาคุย
อะไรนะ
โอ้เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยไปดู
ไปดูแล้วมันคนละไซส์กันแหละ
บ่ให้กบน่ะแกน่ะเอาโทรศัพท์ผัวแกน่ะมาให้ไอ้กบคุย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวออกไป
มันจะได้คุยกันรู้เรื่องเพราะว่าเขาคุยกันสองคน
เออนั่นแหละก็เลยว่ามันคนละขนาดแกก็บอกว่า
แกก็ว่าสามนิ้วได้ให้กบไปซื้อ
อืมก็ไป
ไอ้กบก็ซื้อสามนิ้วมา
ก็ไปซื้อสามนิ้วเดี๋ยว
แกบอกว่า นี่เลยบอกตะกบตะวัดตะกบมารู้แล้ว
ก็สามนิ้วนั่นแหละ
ก็นั่นแหละที่พ่อเอาโทรศัพท์มาคุยกัน
เออเออ เดี๋ยวจะไปอ่ะ กดตังก่อนนะค่อยที่มาคุย
อันนี้มันจะเหนียวกว่าสาม
ก็สามนิ้วคือกัน
มันจะชวนเขากันใหญ่มันจะเหนียวเว้ย
ของเขามันเล็กอันนั้นหรือเปล่าสามนิ้ว บ่เต็มหรือเปล่า มันสิน้อยกว่า
มันต้องดูสีด้วยเนาะ
อืม เดี๋ยวไปเบิ่งให้เขา มันก็แกคิดว่ามัน ก็สามนิ้วเขาสั่งเขาสามนิ้ว <laughs> ร้านเขาก็สิบ่นั่นดอกติเนาะ
อ่านจะเช้าห้องแต่น่ะ
อืม
เฮ้ยต้องให้พวกแกน่ะมาคุยเอง
บ่จะทำเนี่ยไปวัดก่อน ว่ามันสามนิ้วเต็มไหมของเขานั่นกลัวมันไม่เต็มอ่ะนะ
อืม แล้วก็พูดเลย
อืมมาวัดเขาก่อน
แต่เต็มเลขนะ เป็นไง มันก็ยังไปสื่อมาทำโครงการอ่ะ
อืม นี่เล็กหนาเล็กเต็ม
อืม
ของเองยังใหญ่กว่าเด้น่ะ
อืม
เขาวัดดูแล้วมื้อนั้นเขาวัดดูแล้วของเองยังใหญ่กว่าของเองรุ่นเดียวกันกับที่ซื้อมา
อ๋อ ไหนเขาบอกเขาหน่อย เอา
สามนิ้วแต่ว่าน้อยเหลือเกิน
ก็ต้องไปวัดดูวัดดูของเองกับของมัน ไม่รู้ไม่ไม่รู้จักอะไรสักอย่างแหละแต่ที่ดันน่ะ ดอกเถียงน่ะว่าไดดอกเขาที่ว่าเลย
แต่มันเถอะ
ไม่รู้อะไรสักอย่าง แล้วพวกแกได้คุยกับเธอไหมได้คุย
ดูแล้ว
เมื่อกี้เมียว่าไม่ได้คุย
อืม
อืม จัดเลยดิ
อืม ไปดูอะไรไปน้ำกันนี่แหละ
ไม่รู้อะไรสักอย่าง รู้จะหยุกบานหยุกอะไร เที่ยงอยากจะได้ดี ไม่ได้ดีเก่า ลูกกันนี่บอ
อยู่ตรงความบ่อยากก็ยึกยักยึกยัก
ลูกกันนี่บอไปฉีดยากันผิดสุนัขบ้านให้มันบาปไปก่อน
อยู่ในบ้านพวกเขา อืม